ชานะครับตาถาบูชานะครับขอเป็นปันจจัยสดก็ตะพังเรานะฮะเรียนเชิญเลยจ้ะนะครับเดี๋ยวผมต้องเวียนรถหมังนะครับเอากระเป๋าก็ตังนะครับเวียนเก้ารอบนี่องเงินองนอ,องยูก้ายวานะฮะทูกเสียงท้าย,ายอะ มากราบเท้าเวสวรโนเนี่ยรู้ข่าวจากไหนยังไงครับวันนี้ไม่ได้รู้ข่าวจากไหนค่ะพอดีออกมาทานข้าวนะคะแล้วก็แวะคือเห็นข้างทางค่ะติดป้ายว่า ้าวเวสวร์ปดนี่ก็เลยแวะเข้ามาเพื่อจะมาทําบุญนะคะอ๋อจะมาทําบุญใช่ไหมครับอ๋อนี่ขออนุญาตครับเดินทางมาจากไหนนะครับบ้านอยู่ประทุมอยู่แล้วค่ะอ๋ออยู่ประทุมอยู่ร้านหลุมแก้วอยู่ร้านหลุมแก้วอ๋อวันวันนี้ก็เลยมาทานข้าวช่วงจังหวะเห็นป้ายพอดีที่อยู่หน้าวัดนะฮะแล้วก็คือใจคิดว่าแบบกลับมาแล้วจะเจอวัดไหนวัดแรกก็จะแวะก่อนอ๋อแล้วก็เจอวันนี้วันแรกครับก็เลยแวะเข้ามาวันนี้ที่มากลาบไหว้นะฮะ ขออะไรท่านบ้างไหมครับี้คับขอนะฮะบอกได้ไหมครับขอเอไว้ก่อนขอไว้ก่อนเนาะขอขอให้แบบแบบส่วนตัวโอเคนะถ้าโชคดีเมื่อไหร่ค่อยค่อยมาแก้กันท่านโอเคครับอยากอยากจะฝากชวนเชิญพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะฮะฝากประชาสัมพันธ์ให้กับทางวัดตะพังหน่อยครับว่าที่นี่ก็มีเท้าเวสวนโนนะที่ปฏิสถานตั้งแต่วันที่13กรกฎานะครับอยากจะฝากเชิญเชิญมากราบไหว้ขอพรกันครับค่ะก็คือ ท้าวเวสสวรรณที่นี่สวยมากค่ะคือองค์จริงคืองามมากเมื่อกี้เข้าไปดูใกล้ๆแล้วแล้วก็คนไม่เยอะไม่ได้แออัดมากค่ะคือเข้ามาก็คือเข้าถึงองค์ได้ง่ายนะคะแล้วก็แบบการจัดการที่นี่เขาดีค่ะทำอะไรไม่ต้องยุ่งยากเลยถ้าเข้ามาเขาเตรียมมาให้หมดแล้วก็มาบูชาท่านได้เลยขอพรได้ง่ายๆค่ะไม่ต้องไปไกลเนาะกพี่น้องประชาชนอยู่ใกล้เนาะมากราบไหว้ได้เปิดตลาด24 อ๋อเปิดยี่สิบสีคบคบ่ครับครับครับโอเคขอบคุณครับ